สวัสดีครับวันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ เนินทั้งสิบสี่เนินของอาจารย์โหรฌาณศิลป์นะครับว่าแต่ละเนินตั้งอยู่ที่ไหนมีชื่อเรียกว่าอย่างไรนะครับ สำหรับเนินทั้งสิบสี่เนินในมือนะครับของอาจารย์โหรฌาณศิลป์เนี่ยก็จะเรียงตามลำดับหมายเลขเลยนะครับอันดับแรกก็คือหมายเลขหนึ่ง เป็นเนินอารมณ์นะครับ เนินอารมณ์เนี่ยจะตั้งอยู่ใต้นิ้วชี้ จะมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ของเจ้าของมือ จุดที่สองก็คือเนินร้อนรนนะครับเนินร้อนรนจะเกี่ยวเรื่องของความร้อนอกร้อนใจ ปัญหาความเครียดความกังวลของเจ้าของมือ ซึ่งถิ่นฐานที่ตั้งเนี่ยก็จะอยู่ใต้นิ้วกลางนะครับ เนินต่อไปก็คือ เนินสำคัญนะครับเนินสำคัญจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของชื่อเสียงการเป็นที่รู้จักการเป็นความคนที่สำคัญของใครหลายๆคนหรือคนที่สำคัญของคนอื่น คนที่คนอื่นให้ความสำคัญ ซึ่งเนินที่สามเนินสำคัญเนี่ยจะอยู่ใต้นิ้วนางนะครับ ต่อไปก็คือเนินที่สี่ เป็นเนินเรื่องคู่นะครับเนินเรื่องคู่จะอยู่ใต้บริเวณนิ้วก้อย มีความหมายเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของคู่ครองคนรักของเจ้าของมือ เนินที่ห้านะครับก็คือเนินชาญ จะอยู่ระหว่างเส้นสมองและเส้นใจ ใต้บริเวณนิ้วนางนะครับ เนินชาญเนี่ยจะให้ความหมายถึงความเชี่ยวชาญความสามารถพิเศษในด้านใดด้านหนึ่งของเจ้าของมือซึ่งถ้าใครมีเส้นมาสัมผัสตรงนี้ก็จะบอกเลยว่าเส้นนั้นน่ะจะบอกเรื่องราวของเจ้าของมือว่ามีความสามารถในด้านใดเป็นพิเศษ เนินที่หกนะครับก็คือเนินพิฆาต เนินพิฆาตเนี่ยจะเป็น เนินที่อยู่ระหว่างเส้นสมองและเส้นใจ บริเวณริมมือนะครับ โดยความหมายของเนินพิฆาตเนี่ยมักจะหมายถึง ศัตรู หรือเรื่อง ที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องปัญหาศัตรูของเจ้าของมือ ต่อไปก็คือเนินที่เจ็ดนะครับเนินลับเนินลับจะอยู่ใต้เส้นสมองนะครับบริเวณ ใต้นิ้วนางนะครับแนวใต้นิ้วนาง เรื่องของเนินลับนะครับก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เป็นความลับสิ่งที่ปกปิดไว้ของเจ้าของมือ ถ้ามีเส้นใดเข้ามาสัมผัสก็แสดงว่า เรื่องนั้นๆน่ะมักจะมีความลับของเจ้าของมือซ่อนอยู่ เนินที่แปดเนินรวดเร็วนะครับเนินรวดเร็วเนี่ยมักจะสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของ การแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องของเส้นสมองเส้นสมองที่มาตกเนินรวดเร็วเนี่ยมักจะเป็นคนที่ คิดอะไรค่อนข้างรวดเร็วตัดสินใจรวดเร็วทำอะไรรวดเร็ว ต่อไปก็คือเนินที่เก้านะครับคือเนินโลก เนินโลกเนี่ยจะใช้พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหา ของร่างกายสุขภาพรวมถึงการเงินได้ด้วยนะครับ ซึ่งเนินโลกเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับแอบกับ เนิน พื้นที่ราบอังคารจะเกิดขึ้นใกล้ๆ แอบกับพื้นที่ราบอังคาร ต่อไปก็คือเนินที่สิบ คือเนินอ่อนโยนนะครับ เนินอ่อนโยนเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความคิดการวางแผนการตัดสินใจ การวาดฝัน ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วจะใช้กับเส้นสมองนะครับ แล้วก็เนินที่สิบเอ็ดก็จะอยู่ถัดจากเนินที่สิบก็คือเนินวิปริตก็คือ อยู่ริมมือติดส้นมือนะครับ เนินวิปริตเนี่ยจะหมายถึงความไม่ปกติ การมีปัญหา หรือความไม่ธรรมดาของเจ้าของมือ ซึ่งถ้าใครมีเส้นสมองมาสัมผัสกับเนินวิปริตนะครับ ก็จะมีโอกาสหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น แง่ดีก็เป็นคนที่คิดแล้วก็ตัดสินใจหรือว่ามีการทำอะไรใหม่ๆแปลกๆแหวกแนวไม่ซ้ำใคร แต่แง่เสียก็จะมีนะครับ บางคนก็จะเป็นคนที่คิดมากกังวลคิดซ้ำๆหรือทำอะไร นอกลู่นอกทาง แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะเป็นคนสติไม่ดีค่อนข้างมาก ต่อไปนะครับเนินที่สิบสองก็คือเนินหลักฐานจะเกิดบริเวณส้นมือนะครับอยู่ใต้เนินสุขแล้วก็ข้างเนินวิปริต ความหมายของเนินหลักฐานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหลักฐานบ้านช่อง ที่อยู่ที่อาศัยที่ดิน เนินที่สิบสามนะครับก็คือ เนินครอบครัวเนินครอบครัวเนี่ย จะอยู่บริเวณ เนินใต้นิ้วโป้งนะครับหรือนิ้วหัวแม่มือ ความหมายที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของเนินครอบครัวเนี่ยก็จะใช้ดูเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเป็นยังไงสมบูรณ์ไหม คนรักเป็นยังไงผู้ใหญ่เป็นยังไงก็จะดูที่เนินครอบครัวเป็นหลัก และเนินสุดท้ายนะครับเนินที่สี่ก็คือเนินดุดัน เนินดุดันจะใช้ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ความกลัวความกล้าของเจ้าของมือ ซึ่งถ้าหากมีเส้นไหนเข้ามาสัมผัสเนี่ยก็จะได้ความหมายกับเรื่องของความกล้าหรือความกลัวนี้ไปด้วยนะครับ สำหรับเรื่องของเนินทั้ง สิบสี่ เนินของอาจารย์โหรฌาณศิลป์เนี่ยก็จบแล้วนะครับ ซึ่งเนินทั้ง สิบสี่ เนินเนี้ยถ้าใครจำได้เข้าใจความหมายเข้าใจสถานที่ตั้งแล้วนะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานในการศึกษาลายมือต่อไปได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรารู้ความหมายของเส้นเอามาผสมเนินเนาะเราก็จะได้ความหมายของเส้นนั้น แล้วก็มีอาการเป็นยังไง สำหรับเรื่องของเนินทั้ง สิบสี่ เนินของอาจารย์โหรฌาณศิลป์ก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ หัตถศาสตร์หรือลายมือก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ